เมื่อรสชาติถูกใจแล้วเราก็ใส่กระเฉดลงไปเลยผัดแป๊บเดียวเดี๋ยวกระเฉดจะเหนียว หอมมากๆเลยหอมทะลุแมสจานนี้ก็ได้ประโยชน์ครบ5หมู่เลย ครัวอลังการตอนของดีทั่วไทยขอนำเสนอเมนูผัดหมี่กุ้งกระเฉด วัตถุดิบสุดพิเศษจากจังหวัดปราจีนบุรีนั่นก็คือผักกระเฉดหรือผักชะลูดน้ำพอได้ยินคำว่าผักกระเฉดก็คงจะคิดว่าคือผักกระเฉดที่เคยกินธรรมดาทั่วไปนี่แหละไม่เห็นจะพิเศษอะไรตรงไหนเลย ไม่พิเศษกว่าผักกระเฉดทั่วๆไปอย่างไรตอนนี้เราจะขอนำเสนอแล้วก็บอกว่าความพิเศษก็อยู่ที่ตรงนี้ด้วยฟองน้ำสีขาวของผักกระเฉดหรือที่ชาวบ้านเรียกว่านมหรือปล้องที่สั้นรวมทั้งก้านและรากใบที่แข็งทำให้ผักกระเฉดดูไม่น่ารับประทานจึงไม่ได้รับความนิยมจากผู้บริโภคเท่าไหร่นักทั้งที่ผักกระเฉดเป็นผักที่มีโภชนาการที่สูงมากแต่สำหรับชาวบ้านที่ตำบลเมืองเก่าอำเภอกบินบุรีพวกเขามีวิธีการที่จะทำให้ผักกระเฉดปราศจากฟองความเป็นปล้องแล้วก็ระหว่างข้อที่ยาวมากขึ้นผสานกับความกรอบอร่อยที่แตกต่างไปจากผักกระเฉดที่มีขายทั่วไปตามท้องตลาดจึงกลายเป็นแหล่งผลิตผักกระเฉดที่สำคัญผักชะลูดน้ำของที่นี่เป็นผักปลอดภัยจากสารพิษที่ใช้เพียงสารสกัดจากสมุนไพรพื้นบ้านในการไล่แมลงศัตรูพืชเช่นสารสกัดจากสะเดาผลการผลิตชะลูดน้ำของเกษตรกรอำเภอกบินบุรีไม่ได้มีแค่เพียงความแปลกและน่ารับประทานเท่านั้นยังมีรสชาติที่อร่อยไม่เสียคุณค่าทางโภชนาการและยังเป็นการเพิ่มมูลค่าให้กับผลผลิตของพวกเขาอีกด้วยแม้ราคาจะสูงกว่านิดนึงแต่ผลผลิตผักชะลูดน้ำในวันนี้ก็แทบจะไม่เพียงพอกับความต้องการของผู้บริโภคโดยมีตลาดหลักที่รองรับคืองานอาหารในเมืองท่องเที่ยวตลาดอตก.และซูเปอร์มาร์เก็ตบางแห่งในกรุงเทพทำให้เกษตรกรมีรายได้ทุกวันและพวกเขาก็พร้อมที่จะถ่ายทอดความรู้ให้แก่ผู้ที่สนใจโดยสามารถติดต่อได้ที่สำนักงานเกษตรอำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรีโอเคตอนนี้ทุกคนก็รู้จักผักกระเฉดของดีกบินบุรีเป็นที่เรียบร้อยแล้วงั้นอย่าเสียเวลากันเลยดีกว่าเริ่มทำกันเลยกับเมนูผัดหมี่กุ้งกระเฉด ส่วนผสมและวัตถุดิบก็มีดังนี้น้ำมันพืช2ช้อนโต๊ะน้ำตาลทราย2ช้อนชาน้ำปลา2ช้อนโต๊ะซอสปรุงรส2ช้อนโต๊ะน้ำมันหอย1ช้อนโต๊ะน้ำสะอาดครึ่งถ้วยกุ้งสด10ตัวตอนนี้เราก็เอามาคลุกนิดหน่อยแล้วเราเตรียมไว้แล้วพริกกระเทียมตำหยาบครึ่งถ้วยเส้นหมี่ขาว1ถ้วยผักกระเฉด2กรัม ตอนนี้ขอใส่แมสด้วย นอกจากจะป้องกันโควิดแล้ว ถูกสุขอนามัยเป็นอย่างมาก ก็ยังป้องกันพริกกระเด็นมา มันทนไม่ไหว มันจะต้องไอแน่นอนเข้าคอเข้าอะไรต่ออะไรต่างๆนานา และน้ำมันโดนหน้า เราตั้งกระทะให้ร้อน ใส่น้ำมันพืชลงไป ใส่กระเทียมแล้วก็พริก ผัดเข้าไป อู้ เห็นไหม อู้ ยังได้กลิ่นเลย ใส่กุ้ง ตามลงไป นี่ขนาดใส่แมสแล้วยังแย่เลย ใส่กุ้งตามลงไป และปรุงรสด้วยน้ำมันหอย ใส่น้ำมันหอยเข้าไป ใส่น้ำตาล น้ำปลา ซอสปรุงรสใส่เข้าไปจะได้อร่อย แล้วก็ผัดต่อไป แล้วเราก็จะเติมน้ำต้มสุกตามลงไป มันจะได้มีน้ำเยอะๆ แล้วเดี๋ยวเราจะผัดหมี่ลงไป หมี่จะได้นุ่มๆ เราใส่หมี่ลงไปแล้วเดี๋ยวชิมทีหลัง ยอมเปิดหน้าหน่อยหนึ่ง ใส่หมี่ลงไป เราผัดหมี่เสร็จแล้วเราแอบชิมแล้ว เราก็ได้รสชาติที่ถูกใจแล้ว เมื่อรสชาติถูกใจแล้วเราก็ใส่กระเฉดลงไปเลย ผัดแป๊บเดียว เดี๋ยวกระเฉดจะเหนียว รีบผัดแป๊บหนึ่ง โอเค แล้วผัดกระเฉด ผัดไปแป๊บหนึ่ง รีบๆ กลับไปกลับมา โอเค เราได้แล้ว เสร็จเรียบร้อยแล้ว ผัดหมี่กุ้งกระเฉด หอมมากๆเลย หอมทะลุแมส จานนี้ก็ได้ประโยชน์ครบ 5 หมู่เลย ใครอยากทำตามลองไปทำตามกันได้นะ อร่อยมาก และอย่างที่เคยบอกไปว่า จังหวัดไหนมีของดีของเด็ดก็สามารถส่งมาแนะนำกันได้ เดี๋ยวเราจะหาโอกาสนำวัตถุดิบ ดีๆ จากทุกภูมิภาคนำมาเสนอกันหมอก็เชื่อว่าประเทศของเรายังมีของดีซ่อนอยู่มากมาย หวังว่าช่องทางนี้จะเป็นอีกช่องทางที่จะช่วยประชาสัมพันธ์สินค้าไทยของเราให้เป็นที่รู้จักเพิ่มมากขึ้นนะ และสำหรับคราวหน้าครัวอลังการของเรายังคงอยู่กับตอนของดีทั่วไทย แต่จะเป็นของดีของเด็ดจังหวัดไหนนั้น ติดตามชมกันได้ที่ Facebook Fanpage TO BE NUMBER ONE CHANNEL แล้วก็อย่าลืมกดแชร์แฟนเพจ TO BE NUMBER ONE CHANNEL จะได้ไม่พลาดทุกเรื่องราวดีๆ จากโครงการ TO BE NUMBER ONE สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน แล้วพบกันวีล็อกหน้านะ